สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์หรือว่าคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ช่วงวันที่ที่บอกเป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะ เพราะฉะนั้นจะแตกต่างจากของไทยนะคะ ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็ดูได้เช่นเดียวกัน เปิดไพ่มาแล้วทั้งฝั่งคุณและก็ฝั่งเขาเรื่องราวสลับกันได้นะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ เออชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย แต่ละคลิปแต่ละครั้งที่เราเปิดขึ้นมาก็ค่อนข้างยากลำบากเนาะ หลายท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะมีความขื่นขมระทมใจไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าคราวนี้เราเปิดมาไพ่ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่หนึ่งถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าหลายท่านในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นตัวคุณที่มีความรู้สึกเอ่อล้นกับใครสักคนหนึ่งหรืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งเขาอยากจะเข้ามาสานความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณก็ได้ อาจจะเป็นคนใหม่หรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ ทีนี้ในพลังงานภาพรวมมีไพ่ The Tower Justice King ถือดาบ แล้วก็ไพ่ The Empress เข้ามา มีไพ่ The Empress เข้ามาในตำแหน่งอดีตของคุณ บางท่านในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่ยืนหนึ่งในหัวใจของคุณเนาะ เป็นคนที่อบอุ่นใจดีน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์ เวลาที่คุณได้อยู่ใกล้ๆเขาคุณอาจจะรู้สึกเหมือนมันอบอุ่นที่หัวใจเนี่ยมองว่าเขาเป็นคนที่ใช่ หรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันหลายๆท่านอาจจะพยายามฮีลตัวเองขึ้นมาจากสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ยากลำบากก็ได้ เหมือนคนที่เริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ไม่วิ่งตามไม่พยายามกับบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้อะไรอีกแล้ว ไพ่ The Empress เป็นไพ่ของคนที่มีความเย่อหยิ่งมีความสวยงามอยู่ในนั้นนะคะหวานมีความรู้สึกว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันหลายๆท่านคุณน่าจะค่อยๆโอเคขึ้นแล้วนะจากความรู้สึกที่ยากลำบากในช่วงที่ผ่านมาสำหรับบางท่านที่ยังไม่ค่อยโอเคอยู่ยังย่ำแย่อยู่รู้สึกว่า เดี๋ยวคุณจะค่อยๆดีขึ้นแล้วสิ่งดีๆจะค่อยๆเข้ามาหาคุณนะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ทีนี้มีไพ่คิงถือดาบเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ เออแบบมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์หลายๆท่านคุณจะมีความนิ่งมากขึ้น ต่อให้คุณจะรู้สึกหรือว่าหวั่นไหวอะไรยังไงคุณจะไม่ค่อยแสดงออกมาหรือว่ากระโตกกระตากมากจนเกินไปนะอาจจะมีความรู้สึกเหมือนอยากจะดูให้แน่ใจก่อนก็ได้เหมือนคนที่มีเหตุมีผลมากขึ้นเนาะ ทีนี้มาขอหนึ่งใบให้หนึ่งถ้วยดีกว่าว่าหนึ่งถ้วยคืออะไรนะคะขอหนึ่งใบให้หนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วยคืออะไรเอ่ย คือแบบมีความรู้สึกว่าหลังจากที่คุณได้พยายามฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาแล้ว คนที่อยู่รอบๆตัวคุณเขาจะรู้สึกเหมือนมองเห็นคุณค่ามองเห็นเสน่ห์บางอย่างในตัวคุณน่ะ บางท่านที่ยังไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาได้ พยายามฮีลตัวเองขึ้นมานะคะอืมและวันเวลาจะค่อยๆทำให้คุณแข็งแรงขึ้นแล้วสิ่งดีๆจะค่อยๆเข้าหาตัวคุณมากขึ้น เพราะว่าพอหัวใจของเราไม่ได้คิดลบหรือว่าติดลบกับบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไปเราจะค่อยๆปล่อยพลังงานด้านบวกออกมาให้กับคนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยอืมแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่คนอื่นเขาอยากจะเข้าหานะคะ ขอหนึ่งใบให้หนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วยคืออะไรเอ่ย สิบเหรียญค่ะ ว้าว หนึ่งถ้วยไม่พอ สิบเหรียญอีกต่างหาก โอเค เดี๋ยวว่ากัน มีไพ่ The Tower กับไพ่ Justice เข้ามา บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะ หรือไม่ คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานทางด้านกฎหมายก็ได้ มีไพ่ The Tower เข้ามา แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นสถานการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันในช่วงนี้ บางท่านอาจจะเคยเกิดมาแล้ว ถล่มไปแล้ว จบไปแล้ว แล้วใครสักคนที่เคยถล่มไปจบไปอาจจะวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกของเราที่มันยังมีควันหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่นะคะ ทีนี้มีไพ่ Justice เข้ามา คือถ้าในช่วงนี้มีใครสักคนหนึ่งพยายามที่จะเข้าหาคุณ หวานจะบอกว่าเขาน่าจะมาด้วยความคิดที่ไตร่ตรองมาแล้วนะคะ มีการชั่งใจแล้วก็คิดทบทวนมาอย่างดีแล้ว ถึงได้ก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นคนใหม่หรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ เพราะไพ่ Justice เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการชั่งใจ พยายามหาเหตุและผลบวกลบคูณหาร ซึ่งถ้ามาในช่วงนี้คือมาอย่างจริงๆจังๆ คือกลั่นกรองมาแล้วนะคะ หนึ่งถ้วยสิบเหรียญมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกในใจที่มันฟูมากๆ มันเต็มมากๆเลยนะคะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นคนที่พยายามจะเข้ามาในชีวิตของคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่พยายามอยากจะสานความสัมพันธ์กับใครแล้วคิดชั่งใจมาดีแล้วหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวว่ากัน ทีนี้หวานขอไพ่เพิ่มดีกว่าว่าจากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างเนาะ ขอไพ่เพิ่มหน่อยค่ะให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ จากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาบ้างเอ่ยสองเหรียญค่ะไม่ทันขาดคำ บางท่านมีเกณฑ์ว่าคนเก่าๆ คนที่เคยวนเวียนอยู่ในชีวิตนะคะ ที่เคยห่างหายกันไป ก็มีโอกาสที่จะวนๆเวียนๆกลับมา บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันเนาะ อืมแปดเหรียญค่ะ ขอให้เพิ่มอีกค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้าง เด็กถือดาบค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนหรือไม่ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ ขอหนึ่งใบให้ Justice ค่ะ Justice คืออะไรเอ่ย The Sun ค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆก็ได้นะคะ ขอหนึ่งใบให้เด็กถือดาบค่ะ เด็กถือดาบต้องการอะไรเอ่ยสี่ถ้วย ขอหนึ่งใบให้คิงถือดาบค่ะ คิงถือดาบคืออะไรเอ่ยเจ็ดถ้วยนะคะ ขอหนึ่งใบให้ The Tower ค่ะ The Tower คืออะไรเอ่ย หกเหรียญ โอเค บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมีความเท่าเทียมกันสักเท่าไหร่เนาะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเหมือนคนที่ให้มากกว่ารับนะ อาจจะพยายามทักก่อน คุยก่อน เข้าหาก่อน หรือไม่ใครสักคนหนึ่งอาจจะเหมือนคนที่พยายามจะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของเวลา หรือว่าในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ว่าระหว่างเราคืออะไรนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้จบไปแล้วหรือยัง แต่ว่าสำหรับบางท่านที่ยังไม่ได้ถล่มกันน่ะ ในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความขัดแย้งไว้ด้วยเนาะ ทีนี้มีไพ่คิงถือดาบเข้ามาพร้อมกับไพ่เจ็ดถ้วย แบบมีความรู้สึกว่า ชาวราศีกันย์ลัคนากันหลายๆท่านในช่วงนี้คุณอาจจะมีการวางแผน หรือว่าคิดอะไรที่ค่อนข้างฟุ้งนะคะ เออ คือคุณอาจจะพยายามนิ่งนะ พยายามจะนิ่ง แต่ว่าความคิดของคุณมันไม่นิ่งตามไปด้วยน่ะ บางท่านอาจจะพยายามคิดหาเหตุผล หาทางออก หาคำตอบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราก็ยังไม่สามารถจะหาได้ ทีเนี้ยพอเจ็ดถ้วยกับหนึ่งถ้วยมาเจอกัน บวกลบกันแล้วจะได้แปดถ้วยกับหกถ้วย แปดถ้วยคือการหันหลังแล้วก็เดินจากไป ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่เคยหันหลังแล้วเดินจากกันไปในช่วงก่อนหน้านั้นน่ะ ในช่วงนี้จะ อยู่ดีๆก็วนกลับเข้ามาในชีวิตของพวกคุณหรือเปล่า คือถ้าเขาวนกลับมาในช่วงนี้แบบมีความรู้สึกว่าเขามา ด้วยเหตุและผลนะคะ เออ เหมือนคิดมาดีแล้ว กลั่นกรองมาแล้วว่าโอเค กลับมาดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามันยังเป็นไพ่เด็กถือดาบกับไพ่สี่ถ้วยอยู่เลย คือคิดมาดีแล้วว่าอยากกลับมา แต่ว่ากลับมาแล้วจะเอายังไง จะไปทางไหน คุณอย่าเพิ่งคาดหวังนะ เพราะว่าไพ่สี่ถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่แน่นอนและไม่แน่ใจ อยากคุย อยากเข้ามา อยากวนกลับมาเฉยๆนะคะ ทีนี้มีไพ่สองเหรียญกับไพ่แปดเหรียญเข้ามา คือว่ามีความรู้สึกว่าในช่วงนี้ชาวราศีกันย์ลัคนากันหลายๆท่านคุณน่าจะมีความคิดว่าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเนาะ เออ กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ค่อยแน่ใจ ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะ บางท่านอาจจะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นการพยายาม ประคับประคองความรู้สึกของตัวเองก็ได้ เป็นลักษณะของการพยายามเลี้ยงอะไรแบบเนี้ย อืม มีไพ่แปดเหรียญเข้ามาด้วย คือแบบมีความรู้สึกว่าถ้าในช่วงนี้มีใครสักคนหนึ่งเขา พยายามที่จะเข้าหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือว่าคนเก่าก็แล้วแต่ ชาวราศีกันย์ลัคนากันหลายๆท่านก็น่าจะ เหมือนพยายามประคองความสัมพันธ์ไปนะคะ อาจจะไม่ได้รีบร้อนหรือว่ารีบเร่งอะไรมากนัก บางท่านอาจจะยังมีความรู้สึกเข็ดอยู่เนาะ มีไพ่คิงถือดาบเข้ามา ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งของคุณไพ่พลังงานหลักของเขาเป็นไพ่ควีนถือดาบ คิงถือดาบ ควีนถือดาบ อืม เอ่อ หวานมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้คนรักของคุณเขาจะเหมือนคนที่พยายามจะใช้เหตุและผลในเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ จริงๆไพ่ควีนถือดาบเป็นไพ่ของคนที่ไม่ค่อยมีความอ่อนหวานหรือว่าอ่อนโยนสักเท่าไหร่ เหมือนพยายามจะสร้างมุมแข็งแกร่งให้กับตัวเอง ทั้งที่ในใจก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นก็ได้ ทีนี้ในพลังงานภาพรวมของเขามีไพ่ The Lovers The Tower สิบดาบ แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามา มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาในตำแหน่งอดีตของเขา บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเนาะ ในช่วงที่ผ่านมาน่าจะมีใครสักคนหนึ่งมา หยิบยื่นหรือว่านำเสนอบางอย่างให้กับเขา อาจจะเป็นการขอร้องขอโอกาสหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ได้ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจกับสิ่งที่หยิบยื่นหรือว่านำเสนอมาให้ หรืออาจจะเป็นตัวเขาที่มีการหยิบยื่นนำเสนออะไรบางอย่างให้กับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ วันขอหนึ่งใบให้หนึ่งเหรียญดีกว่าว่าหนึ่งเหรียญคืออะไรเนาะ แต่ว่าไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่มั่นคงนะ มันอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือมันอาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อย แต่ว่าก็มีความจริงจัง มีความหนักแน่นอยู่ในนั้นนะคะ อืม โอ้ ขอหนึ่งใบให้หนึ่งเหรียญค่ะ หนึ่งเหรียญคืออะไรเอ่ย แปดถ้วย แปดถ้วยคือการหันหลังแล้วก็เดินจากไป ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหยิบยื่นมาแล้วไม่โอเค ไม่ตอบสนอง ไม่รับ แล้วก็เดินออกไปหรือเปล่า หรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาใครสักคนหนึ่งอาจจะ ตัดสินใจถอยออกไปจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่ไม่ตอบโจทย์ในความรู้สึกเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ อืม ทีนี้มีไพ่สิบดาบเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของเขา ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงอาการที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ เดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ ได้แต่นอนจมกองเลือดอยู่แบบนั้น อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดที่ถูกทับถมมาเป็นเวลานาน หรืออาจจะโดนทีเดียวสิบดาบแล้วก็นอนนิ่งไปเลยก็ได้นะ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ถล่มลงไปหรือเปล่า เพราะมีไพ่ The Tower ขึ้นมา หรือไม่ในช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่รากฐานไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ มีไพ่ The Lovers เข้ามาด้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนาะ The Lovers ถ้าไม่ได้เป็นเรื่องราวของเรา สองสาม คน อาจจะเป็นอาการคนที่เราไปชอบเขา เขาไม่ชอบเรา หรือว่ามีคนที่เขามาชอบเราแต่เราไม่ชอบเขาก็ได้ ขอหนึ่งใบให้ Queen ถือดาบกับ Queen ถือดาบคืออะไรเอ่ย บางท่านที่เคยถล่มกันในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการรื้อฟื้นความทรงจำนะคะ เออ หนึ่งไม้เท้าค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ขอหนึ่งใบให้ The Tower ค่ะ The Tower คืออะไรเอ่ย The Wheel of Fortune ขอหนึ่งใบให้ The Lovers ค่ะ หกเหรียญ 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 ตำแหน่งเดียวกันด้วยน่ะ โอเค เดี๋ยวว่ากันขอไพ่เพิ่มก่อน ขอไพ่เพิ่มเลยค่ะ ให้กับคนรักของชาวราศีกันย์และลัคนากันย์ คนที่ชาวราศีกันย์และลัคนากันย์คิดถึงจากวันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างเอ่ย เก้าถ้วยนะคะ ขอไพ่เพิ่มอีกค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้าง ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์บางท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่ค่อนข้างเนื้อหอมนะคะ อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะเนาะ หรือไม่ ใครสักคนหนึ่งเขาอาจจะมองว่าคุณเหมือนคนที่ดูมีตัวเลือกทางเลือกค่อนข้างเยอะก็ได้ในช่วงนี้ อัศวินถือไม้เท้าบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ ขอให้เพิ่มอีกค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างเอ่ย ห้าถ้วยนะคะ ขอหนึ่งใบอัศวินถือไม้เท้าค่ะ อัศวินถือไม้เท้าคืออะไรเอ่ย The Moon ค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนเนาะ บางท่านที่อยู่ห่างไกลกันระยะทางอาจจะเข้ามีผลกับความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่อ่านอีกฝั่งหนึ่งไม่ออกก็ได้ ทีนี้ในฝั่งของเขามีไพ่ควีนถือดาบเปิดซ้อนขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ผมมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้เขาจะเหมือนคนที่ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจหรือว่าในการสานความสัมพันธ์กับใครน่ะ อาจจะมีความรู้สึกเหมือนอยากจะเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งด้วย คือการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้ก็เหมือนคาดหวังความสัมพันธ์ที่จะมีการเติบโตด้วยนะคะ อืม ทีนี้มีไพ่ The Tower กับไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามา ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นมาแล้วนะ เขาในช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่พยายามจะมารื้อฟื้น ขุดคุ้ย ความสัมพันธ์ที่มันเคยถล่มไป แตกกระจายไป เพราะว่าหัวจิตหัวใจของเขาในตอนนี้ก็อาจจะเหมือนคนที่ ไม่สามารถจะ move ไปไหน จากความสัมพันธ์นี้ได้ก็ได้นะคะ ก็เลยเหมือนคนที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อืม เพราะไพ่ความรู้สึกในหัวใจของเขาเป็นไพ่สิบดาบ เป็นไพ่ของคนที่ยังนอนนิ่งอยู่แบบนั้น ไม่แน่ใจว่าในช่วงที่ผ่านมามีใครสักคนหนึ่งพยายามที่จะ move ออกไปจากวงจรความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า แต่ว่าพอไปแล้วมันอาจจะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยตอบโจทย์ของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ เออ เลยเป็นไพ่สิบดาบที่บ่งบอกถึงความค้างคาอะไรบางอย่าง เหมือนคนที่ยังนิ่งอยู่แบบนี้ ยังก้าวไปไหนไม่ได้ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขามีไพ่ห้าถ้วย อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่ห้าถ้วยเข้ามา ผมมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้เขาจะเหมือนคนที่รู้สึกมี passion กับใครสักคนหนึ่งแล้วอยากจะเข้าหานะ อาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารพูดคุยทักทายหรือว่าเดินทางไปพบไปเจอกันก็ได้ อาจจะเป็นเพราะว่ายังปล่อยวางเรื่องราวเก่าๆ บางสิ่งบางอย่างยังไม่ได้นะคะ มีไพ่ห้าถ้วยเข้ามา เหมือนคนที่โฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่มันจบไปแล้ว ตายไปแล้ว เรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้ว ยังปล่อยวางไม่ได้ มาพร้อมกับไพ่ The Moon เหมือนคนที่มีความรู้สึกวิตกกังวลอะไรบางอย่างในใจ คือไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกมี passion ในตอนนี้ เพราะว่า ใครสักคนที่เขาอยากจะเข้าหาน่ะ ดูเหมือนคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆหรือเปล่า เพราะมีไพ่เก้าถ้วย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะ คือถ้าสองสถานการณ์นี้ลิงก์กันน่ะ ว่ามีความรู้สึกว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันหลายๆท่านที่ฮีลตัวเองขึ้นมาได้ละ สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง สิ่งเหล่านั้นน่าจะปล่อยมาถึงเขาด้วยเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณดูมีเสน่ห์มากขึ้นและอยากจะเข้าหาคุณมากขึ้นก็ได้ โอเค ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ขอดูความรู้สึกของคนคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คิดถึง เขารู้สึกไงกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คะขอสี่ใบค่ะ ขอสี่ใบ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไปนะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ แต่ว่าพอเก้าถ้วยกับห้าถ้วยมาเจอกันหักลบกันแล้วจะได้สี่ถ้วย ก็เป็นไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่แน่ใจ ถ้าหยิบยื่นหรือว่านำเสนออะไรไปให้ก็อาจจะยังไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่ว่าว่าจะรับหรือไม่รับอะไรแบบเนี้ย อืม แต่ก็อยากเข้าหาอยากติดต่อสื่อสาร อยากพูดคุยอยากทักทาย โดยที่อาจจะยังไม่ได้มีคำตอบอะไรชัดเจนนะคะว่าจะเอายังไงต่อไปหนึ่งถ้วย อู้ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย น่าจะเป็นเขาแล้วแหละที่มีความรู้สึกบางอย่างที่ เอ่อล้นในใจหรือว่าอยากจะเข้าหาคุณในช่วงนี้นะคะ ตามมาด้วยห้าเหรียญ แล้วก็มีไพ่ The Empress และใบสุดท้ายเป็นไพ่แปดถ้วย โอเค ขอดูแนวโน้มก่อนเดี๋ยวว่ากัน ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์กับคู่ของเขาหน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกเขาจะเป็นยังไงในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ ขอสี่ใบค่ะ ขอสี่ใบสี่เหรียญค่ะ มาอีกแล้ว Justice นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะ สี่ไม้เท้า แล้วก็มีไพ่ The Lovers มาทำไม อ่า มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา ขอหนึ่งใบให้หนึ่งถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยคืออะไรเอ่ย The Hermit ไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ด้วยกันเองเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานทางด้านการศึกษา เป็นนักวิชาการ หรือว่าเป็นคนที่ชอบสั่งชอบสอนก็ได้นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่หนึ่งเหรียญด้วย คือหมอมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้เขาน่าจะมีความรู้สึกบางอย่างที่มันเอ่อล้นในใจนะ อาจจะใช้ช่วงเวลาในการคิดทบทวนมานานพอสมควรแล้วก็ได้ กับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ถ้าในช่วงที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยโอเคกันหมอรู้สึกว่าเขาในตอนนี้เหมือนคนที่คิดได้แล้วนะคะ แต่ที่นี่มีไพ่ห้าเหรียญ The Empress แล้วก็ไพ่แปดถ้วยเข้ามา ไม่แน่ใจว่าเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่า ขอหนึ่งใบห้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญคืออะไรเอ่ยเจ็ดไม้เท้า เอ่อ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงที่ผ่านมาคุณเหมือนคนที่พยายามจะวิ่งตามเขาอย่างจริงๆจังๆตะบี้ตะบันหรือเปล่าน่ะ แล้วเขาอาจจะเหมือนคนที่หันหลังให้คุณไม่สนใจคุณไปสนใจคนอื่น ใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกเหมือนเขาอยากจะสานความสัมพันธ์หรือว่ามองว่าเป็นคนที่ใช่มากกว่าคุณน่ะ อืม ไพ่ The Empress ขอหนึ่งใบให้ The Empress ค่ะ The Empress คืออะไรเอ่ย เด็กถือเหรียญใช่จริงๆ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันหรือไม่ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ คือกรณีที่หนึ่งนะคะว่ามีความรู้สึกว่าบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยมีการหันหลังและเดินจากกันไป เป็นลักษณะของใครสักคนหนึ่งเลือกที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้แล้วก็ไป มองหาความหวังใหม่ ใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าใช่กว่าน่ะ แต่ว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปอาจจะมีความรู้สึกเหมือนความสัมพันธ์นั้นน่ะไม่ตอบโจทย์บางอย่างที่ใจต้องการเป็นไพ่แปดก็คือการหันหลังแล้วก็เดินจากกันไป อืม ความสัมพันธ์นั้นจบลงไปแล้ว ถ้าเป็นเขาที่ เป็นในลักษณะนั้น ในตอนนี้เขาอาจจะเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ เหมือนค่อยๆคิดทบทวนคุณงามความดีของคุณขึ้นมาก็ได้นะในช่วงนี้ หรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเขาอาจจะ รู้สึกเหมือนคุณในตอนนี้ดูมีความรักษาระยะห่างกับเขา ดูมีความเย่อหยิ่งและมั่นใจในตัวเอง เหมือนคนที่ไม่อยากจะเอาแล้วกับความสัมพันธ์นี้อะไรแบบเนี้ย อืม เขาก็เลยรู้สึกเหมือน ต้องทำอะไรสักอย่าง หรือว่าเริ่มมีความรู้สึกที่มันเอ่อล้นในใจกับคุณนะคะ เออ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The High Priestess ด้วยนะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบลับๆ รู้กันอยู่สองคน เข้าใจกันอยู่สองคน เปิดเผยไม่ได้ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ในตำแหน่งเบอร์สอง เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่อยู่ข้างๆ แต่ว่าไม่ได้ถูกฉายแสงอะไรแบบเนี้ย หรือไม่ในช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนคนที่พยายามจะใช้เซนส์ในการอ่านคุณก็ได้นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากัน ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์มีไพ่สี่เหรียญ Justice สี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Lovers ผมมีความรู้สึกว่าหลายท่านมีโอกาสได้หันหน้าเข้าหากันพูดคุยกัน แต่ว่าลักษณะความสัมพันธ์มันก็อาจจะ ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนักนะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญแล้วก็ The Lovers ด้วย ใครสักคนหนึ่งอาจจะยังมองความสัมพันธ์นี้ในลักษณะของอารมณ์แบบตัวเลือกทางเลือกน่ะ คือยังกักยังเก็บเอาไว้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ซีเรียสมากมายขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเป็นเขาที่ย้อนกลับมาหาคุณในช่วงนี้ อย่างที่ผมบอกนะคะว่าเขาน่าจะไปคิดชั่งใจหรือว่าคิดทบทวนมาอย่างดีแล้ว อยากจะย้อนกลับมา คือจะเอายังไงต่อไปไม่รู้ แต่ว่าความรู้สึกบางอย่างมันเอ่อล้นในใจ มันรู้สึกมี passion ก็เลยต้องลุกขึ้นมาทำ ลุกขึ้นมาจัดการอะไรแบบเนี้ย อืม ขอหนึ่งใบให้ Justice ค่ะ Justice คืออะไรเอ่ย สี่ถ้วยเห็นไหม เอ่อ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์มีความรู้สึกว่า สิ่งที่จะทำให้เขาหันกลับมามองเห็นคุณค่าในตัวคุณคือ คุณต้องมองเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะ อืม บางท่านที่ฮีลตัวเองขึ้นมาได้แล้ว มีความมั่นใจในตัวเองแล้ว เริ่มที่จะ เปิดใจหรือว่าลองคุยกับคนอื่นๆแล้ว รู้สึกว่ามันจะเป็นเสน่ห์อย่างนึงที่ทำให้คนที่อยู่รอบกายคุณน่ะ เขาอยากเข้าหาคุณ รวมถึงเขาคนนั้นของคุณด้วย แต่สำหรับบางท่านที่ ยังฮีลตัวเองขึ้นมาไม่ได้หวานรู้สึกว่า เขาเองก็ยังเหมือนคนที่ยังไม่ได้มองเห็นคุณค่าอะไรบางอย่างในตัวคุณน่ะ อืม คือสิ่งที่จะทำให้เขากลับมาหาคุณคือ คุณต้องมีความนิ่งและมีความเย่อหยิ่งในตัวเอง ซึ่งในขณะเดียวกันถ้าเขากลับมาแล้วคุณพยายามจะหยิบยื่นนำเสนอหรือว่าตามติดชีวิตเขารู้สึกว่า เขาจะเหมือนคนที่เริ่มนิ่งละ เริ่มจะอยู่เฉยๆ เริ่มไม่มีการตอบสนอง เพราะฉะนั้นถ้าในช่วงนี้เขาติดต่อสื่อสารพูดคุยทักทายคุณมาคุณก็คุยกับเขา แต่ว่าอย่าไปเยอะหรือว่าคาดหวังอะไรกับเขามากจนเกินไปนะ เพราะว่า เหมือนเขายังไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนนะคะ ว่าการกลับมาในครั้งนี้เขาต้องการจะเอายังไง ยังเป็นไพ่สี่เหรียญอยู่เลยนะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน การยังเก็บยังกักยังซ่อนอะไรบางอย่างในใจ แล้วก็มีไพ่ The Lovers ด้วย ยังเป็นอารมณ์แบบตัวเลือกทางเลือกอยู่นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ และนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ หลายท่านที่ฮีลตัวเองขึ้นมาได้แล้วมีความรู้สึกว่าเร็วๆนี้คุณจะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนใหม่หรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นสำหรับบางท่านที่ยังฮีลตัวเองขึ้นมาไม่ได้พยายามประคับประคองตัวเองขึ้นมา เดี๋ยววันเวลาจะค่อยๆทำให้คุณแข็งแรงมากขึ้นแล้วสิ่งดีๆก็จะวิ่งเข้าหาคุณด้วยเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เรื่องราวสลับกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ คลิปนี้อาจจะรวนๆนิดนึงนะ เพราะว่าตีสามแล้วนะคะ หวานคงต้องไปนอนก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้ไปละ บาย